ค่ะเซลล์แตงกวานะคะ อยู่กับพี่อาร์ตที่จังหวัดราชบุรีนะคะ วันนี้นำรถ Isuzu D-Max ปี 2017 นะคะ มาส่งมอบถึงที่เลย พี่อาร์ตไม่เคยเห็นตัวรถเลยนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ที่ราชบุรีเนี่ยเซ็นสัญญาให้ เดี๋ยวไปฟังความในใจว่าพี่อาร์ตรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม ก็รถคันนี้นะครับ ผมเห็นจากในเพจนะครับ ก็คือติดตามในเพจมานานแล้วแหละสักพักหนึ่ง ก็ดู การเคลื่อนไหวดูอะไร ก็ไล่ดูรถ แล้วก็วันนั้น สนใจก็เลย ทักข้อความเข้าไปในเพจ แล้วก็มีทางด้านเซลล์แตงกวาติดต่อกลับมานะครับ
ค่ะ
ก็รถคันนี้ผมไม่ได้เดินทางไปดูเลยนะครับ ก็เห็นเฉพาะในหน้าเพจเท่านั้น ก็ให้เซลล์แตงกวาเป็นคนจัดการให้ทั้งหมดนะครับ ในเรื่องของ ดูเช็คตัวรถเอกสารอะไรทุกอย่าง เพราะว่าไม่ได้ คือทำงานไม่มีเวลาวิ่งไปดูครับ
ค่ะ
ก็การบริการก็โอเคเลยครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อได้เลยนะครับตรงนี้รถนะนะครับผม
ขอบพระคุณมากๆนะคะ
ครับผม
ยังไงก็เดี๋ยวแตงกวาขออนุญาตไปส่งมอบรถให้กับพี่อาร์ตก่อนนะคะ ขอให้รถคันนี้ขนเงินขนทองขับขี่ปลอดภัยร่ำรวยเฮงๆๆนะคะพี่อาร์ตขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ